อืม
สวัสดีค่ะวันนี้ผมจะจะเออจะมาหาคำตอบของพีระมิดน่าสงสัยอันนี้ครับ ผมว่ามันจะเป็นยังไงนะ มาดูกันเลยครับ ผมรู้แล้วว่าอันนี้เป็นสองอันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งถ้าสองตัวนี้ ปกติมันก็จะสองหนึ่งสามสี่แต่นี้ สี่สามครับอย่างนี้อันนี้เรียงเลยห้าหกเจ็ดแปด
ครับ
อย่างนี้ครับถ้าเราจะให้ มันทั้งหมดเป็น แถวเดียวกันเราจะเอาอะไรก็ได้ถ้าเราคิดแล้วขยับขวาซ้ายขวาซ้ายอะไรอย่างนี้ครับเรียงตั้งแต่สามสี่หนึ่งสอง
ครับ
อย่างนี้ครับลองดูผมนะครับสาม ลองขยับไปสี่สามบวกสามบวก สิบห้าอันนี้ สี่สี่บวกหกได้สิบ ห้าอันนี้ มาไม่ได้แหละ หนึ่งสองห้าสองบวกสามได้ห้าแล้วถ้าหนึ่งบวกห้าได้หกแบบนี้อันนี้กับอันนี้มันไม่ใช่สิบ
ครับผม
มันก็ไม่ได้ ถ้าเราขยับสามไปอีก หนึ่งอ่ะมันก็จะสามสามบวก สามบวกหกได้เก้า แล้วก็ถ้าอันนี้มันเป็น หนึ่งมันก็ต้องเป็นสี่ก่อนสี่บวกสองได้ เอ้ยสี่บวกห้าได้เก้า
สี่บวก
อันนี้มันก็ต้องเป็นสองกับหนึ่งหนึ่งบวกแปดก็ได้เก้าอันนี้สองบวกเจ็ดก็ได้เก้าเห็นไหมครับมันเก้าหมดเลยเนี่ยดูสิมันไม่ใช่แบบนี้แล้วครับ
อือฮึ ครับ
นี่ไงครับเดี๋ยวผมเขียนให้ หมุน ไป ด้าน ซ้าย สอง เอ้ย สองรอบ
ครับผม
อย่างนี้คะ อย่างนี้ครับมันก็จะได้คำตอบถ้าแบบนี้